ที่มีปัญหาเรื่องข้อไหล่ติดเคลื่อนไหวไม่ดีนะคะ ลองฝึกพร้อมกันนะคะ เอาไปสักท่าสองท่าที่ตัวเองสามารถทำได้และทำสัก สิบถึงยี่สิบ ครั้งต่อหนึ่งวันนะคะ ไม่ต้องฝึกหมดทุกท่าที่จะสอนก็ได้นะคะ เอาที่สะดวกนะคะช้าค่ะ ยกสะโพกขึ้นนะคะ เข่าวางพื้นค่ะ เท่ากับช่วงหัวไหล่หรือช่วงสะโพก กางแขนขึ้นมาค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยกแขนขวาตรงไปด้านซ้ายค่ะ มือซ้ายวางข้างขาค่ะ เพื่อการทรงตัวค่ะ อย่าลืมยกอกเปิดไหล่ไว้นะคะ ค้างไว้ สามถึงห้า ลมหายใจแล้วค่อยๆกางแขนกลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้าหายใจออกเปลี่ยนข้างค่ะ มองไปด้านบนเพดานหรือด้านข้างได้ค่ะ มองไปที่ปลายมือซ้ายก็ได้นะคะ มือขวาจับขาไว้เพื่อเพิ่มการทรงตัวได้ค่ะ หายใจเข้ากางแขนค่ะ เข่าอยู่เหมือนเดิมนะคะ เท่ากับช่วงสะโพกนะคะ มือวางที่เอวล่างนะคะ ยกอกเปิดไหล่ ศอกตรงไปด้านหลังนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกค่อยๆเอนตัวไปด้านหลัง น้ำหนักจะอยู่ที่หน้าขานะคะ ยกอกเปิดไหล่เอาไว้ แงนมองตรงไปด้านบนค่ะ และค่อยๆยืดตัวกลับขึ้นมาค่ะ ค้างมือไว้นะคะ มือประคองหลังไว้นะคะ พยายามลงน้ำหนักไว้ที่ต้นขาด้านหน้าและเกศก้นกบนะคะ ทีนี้เราจะไปต่อกันให้ลึกไปกว่าเดิมนะคะ ยืดอกเปิดไหล่ขึ้นมาค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกค่อยๆดันสะโพกไปด้านหน้า ค่อยๆเอนตัวไปด้านหลัง แงนมองด้านหลังได้เลย ถ้าใครแข็งหลังยังแข็งอยู่ก็โยกไปด้านหลังเล็กน้อยพอนะคะ อย่าเพิ่งฝืนนะคะ เอาเท่าที่ไหวนะคะ หายใจเข้าเกร็งแล้วก็ออก ค่อยๆยืดตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกลดมือลงผ่อนคลายค่ะ หายใจเข้าลึกๆ เปิดแขนทั้งสองข้างจากด้านข้าง มือประกบกันด้านบน หายใจออกลดมือลง อารมณ์ไปที่หน้าอกค่ะ ทำสักสามครั้งนะคะ หายใจเข้าโยกแขนขึ้น หายใจออกลดมือลง อีกสองรอบค่ะ หายใจเข้า หายใจออกพนมไว้ตรงที่หน้าอกนะคะ หายใจเข้ายกมือขึ้น และหายใจออกค่ะ จากนั้นยกเท้าขวาขึ้นมา มือขวาจับเท้าขวาค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก ยกแขนซ้ายขึ้นไปตรงๆ ค้างทั้งท่าไว้นะคะ สามถึงห้า ลมหายใจค่ะ ระหว่างค้างท่าอย่าลืมหายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก ยกอกเปิดไหล่ ค่อยๆดันสะโพกไปด้านหน้า พร้อมกับเอนตัวไปด้านหลัง แล้วค่อยๆลดเท้าลง เอามือไปแตะหรือจับส้นเท้านะคะ แหงนหน้ามองตรงไปด้านหลังได้ยิ่งดีนะคะ ค่อยๆยกตัวกลับมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ได้หลังเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนข้างกันนะคะ ยกเท้าซ้ายขึ้นมา จับเท้าซ้าย ยกแขนขวาขึ้นไปตรงๆ ค้างไว้ สามถึงห้า ลมหายใจค่ะ ถ้าใครไหวค่อยไปต่อนะคะ แต่ถ้าไม่ไหวไม่เป็นไรค้างท่าเดิมไว้ได้เลยนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกค่อยๆ ยกตัวอกเปิดไหล่ โน้มตัวไปด้านหลัง และค่อยๆดันสะโพกไปด้านหน้านะคะ เปลี่ยนมือไปจับที่ส้นเท้านะคะ น้ำหนักลงที่หน้าขา เอนตัวไปด้านหลังค่ะ แหงนมองตรงไปด้านหลังค่ะ ไม่มองเพดานค่ะ ค่ะค่อยๆโยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ นั่งชันเข่าขึ้นมา ยกแขนขวาขึ้น หายใจเข้า หายใจออกเอาศอกขวาไปดันเข่าซ้าย เอนตัวไปด้านข้างมือประกบกัน พยายามยืดหลังให้ตรงนะคะ ค้างไว้สี่ลมหายใจค่ะ จากนั้นเปลี่ยนข้างค่ะ ยกแขนซ้ายขึ้นไปตรงๆ หายใจเข้า หายใจออก เอาศอกซ้ายไปดันเข่าขวา มือประกบกัน มองตรงไปด้านข้างได้เลย ครบลมหายใจแล้วบีบตัวกลับมาตรงกลางค่ะ ทีนี้เหยียดขาตรงไปด้านหน้า เดี๋ยวจะหันข้างให้ดูดีกว่า หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออกก้มพับตัวลงไปจับที่ปลายเท้าค่ะ จับถึงข้อเท้าได้จับถึงข้อเท้า แต่ถ้าจับถึงปลายเท้าได้จับถึงปลายเท้านะคะ เข่าไม่งอนะคะ หายใจเข้าค่อยๆยกแขนขึ้นหาเพดาน หายใจออกลดมือลงวางด้านข้างค่ะ ทีนี้เปลี่ยนเป็นนั่งทับ ส่งมือขวาขึ้นกลางหลังค่ะ แล้วส่งแขนซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะ ลดมือด้านซ้ายจับที่มือด้านขวา เดี๋ยวจะหันข้างให้ดูนะคะ หายใจเข้าออกสบายสบาย จับไม่ถึงให้ใช้ผ้าช่วยดึงนะคะ หายใจเข้าออกต่อเนื่องค่ะ ห้า ถ้าเราทำไม่ได้เรากลับมาทำท่านี้ใหม่ได้นะคะ ค้างไว้จะเหมือนกันเลย สอง หนึ่ง คลายมือออกค่ะ หมุนหัวไหล่หนึ่งรอบค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ มือซ้ายวางค่ะ หายใจเข้า หายใจออกเอียงค่ะ ไม่เกร็งคอไม่เกร็งบ่าไหล่ค่ะ ยกแขนซ้ายขึ้นค่ะ หายใจออกลดลงช้าๆค่ะ อย่าลืมลมหายใจเคลื่อนที่เป็นหนึ่งเดียวกับมือนะคะ อีกสี่รอบค่ะ หายใจเข้าค่ะ ให้รู้สึกที่บ่าไหล่เพิ่มนะคะ หายใจออกค่ะ หายใจเข้า หายใจออกช้าๆ ลดลงจะรู้สึกถึงแขนคอบ่าไหล่ได้ทำงานนะคะ อีกสองรอบค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออก รอบสุดท้ายค่ะ หายใจเข้า หายใจออก เอามือซ้ายอ้อมไปด้านหลัง แตะที่เอวขวาค่ะ แล้วเอามือขวาจับข้อพับ แล้ววางไว้ที่หน้าขาขวาค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆ ยาวๆ ยืดลำตัวขึ้นหาเพดานนะคะ จังหวะไหนที่ไปไม่ได้ให้หยุดตำแหน่งเดิมนะคะ ถ้าไปต่อได้ ส่งมือซ้ายขึ้นกลางหลังค่ะ หายใจเข้า ส่งแขนขวาขึ้นหาเพดาน หายใจออก เอามือจับ หรือลดมือลงกลับไปจับที่ท่าเดิมก่อนหน้านี้ได้นะคะ ถ้าจับ ไม่ถึงนะคะ ถ้าใช้ผ้าช่วยแล้วยังไม่ถึงเนาะ ค้างไว้สาม สอง หนึ่ง คลายมือออกค่ะ ลดมือลงแล้วหมุนหัวไหล่ หมุนหัวไหล่ไปด้านหลังค่ะ ทีนี้หายใจเข้าเหยียดมือไปด้านหน้านะคะ ถ้ากรณีที่เราตึง วาง ฝ่ามือไม่เต็มไม่เป็นไรนะคะ อย่าฝืนนะคะ เอาเท่าที่ไหวนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ หายใจเข้าค่ะ กดปลายนิ้วมือลงนะคะ หายใจออกวางหลังมือแตะนะคะ พยายามงอข้อศอกก่อนได้นะคะ จะได้วางหลังมือ แตะที่พื้นได้มากที่สุดนะคะ บางคนไปได้ บางคนไปไม่ได้ ไม่เป็นไรนะคะ เอาเท่าที่ไหวนะคะ โก่งหลังแขม่วท้อง ดึงสะดือเข้าด้านในนะคะ ถ้าไหว ถ้าไม่ไหวกลับไปที่งอศอกได้นะคะ สาม สอง หนึ่ง เหยียดแขนต่อเนื่องปลายมือชี้ขึ้นค่ะ กำมือชี้ขึ้น หมุนเข้าด้านใน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า reverse หมุนกลับค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ผ่อนคลายสะบัดมือค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโยคะเพิ่มความยืดหยุ่นในวันนี้นะคะ จะเน้นบริเวณสันหลังให้เพิ่มกว่าปกตินิดนึงนะคะ ค่อยๆฝึกนะคะ เดี๋ยวจะค่อยทำได้ลึกเพิ่มมากขึ้น อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งโมโหนะคะ ถ้าทำยังไม่ได้ตามที่เจอพาทำนะคะ ค่อยๆทำค่ะ ทำในทุกๆวันเดี๋ยวจะทำตามได้เองนะคะ ค่อยๆฝึกแล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ